พูดถึงวุ้นเส้นอร่อยอร่อยก็ต้องวุ้นเส้นต้นสนนะคะคุณผู้ชม วุ้นเส้นต้นสนร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินหน้าโครงการเพาะปลูกถั่วเขียวผิวมันคุณภาพในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นมีอาชีพที่ยั่งยืนค่ะ
กลุ่มบริษัทพูนผลและบริษัทสิทธินันท์จำกัด หรือวุ้นเส้นต้นสน ร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์ เดินหน้าโครงการแปลงสาธิตต้นแบบการเพาะปลูกถั่วเขียวผิวมันคุณภาพ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมจัดอบรมให้ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตถั่วเขียว มุ่งพัฒนาคุณภาพผลผลิตถั่วเขียวผิวมัน สู่การยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรอย่างยั่งยืนค่ะ
ในยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่ คนต้องการพืชโปรตีนมากขึ้น แต่ประเทศเราเนี่ยหรือทางบ้านเราเนี่ย พืชโปรตีนเนี่ยไม่ค่อยมี เราก็เลยว่าเอ๊ะมันก็น่าจะมีประโยชน์หลายด้าน ก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้นะคะว่าเอ๊ะน่าจะทำแปลงสาธิตต้นแบบขึ้นมา เพื่อให้ ผลผลิตมันเพิ่มสูงขึ้น ถ้าเราได้ตัวนี้มาเป็นพืชทางเลือกก็เป็นที่น่าสนใจนะคะในการเริ่มต้นโครงการนี้นะคะ
ถั่วเขียวมีข้อหนึ่งที่ทางเราอาจจะลืมพูดไปว่า มีเด็กๆหรือก็หลายท่านที่บริโภคแล้วถ้ามีอาการแพ้เนี่ยกินถั่วเขียวไม่แพ้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับงั้นอาหารที่เราเห็นว่า plant-based food ที่เป็นเลือกเนื้อเทียมเนื้อทิพย์อะไรต่างๆที่หลายๆท่านเห็นตามโฆษณาเนี่ยถ้าสามารถใช้ถั่วเขียวมาทำได้ล่ะครับ แล้วมันสามารถตอบสนองต่อตลาดที่มีเรื่องของการแพ้ตัวนี้ก็จะเป็นอนาคตที่เราอยากจะพัฒนาต่อ นะครับ